สวัสดีครับคุณบอมครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ โอเคครับ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีในส่วนของ Analyst Meeting ของบริษัท PRM หรือว่า Prima Marine นะครับ ก็ต้องบอกว่าโทนเนี่ยค่อนข้างเป็น positive โดย หลักๆเลยเนี่ย Management บอกว่าตัวของ utilization rate ในธุรกิจ FSU ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยได้ขึ้นมาแตะระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นจาก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของไตรมาสที่สองนะก็ทำให้เราคาดว่าน่าจะเห็นในส่วนของ earnings กับ operating margin ของบริษัทเนี่ย อ่า improve ขึ้นนะครับในช่วงของ คิว สาม อ่านอกจากนี้นะครับอ่าอีกธุรกิจหนึ่งที่บริษัทบอกว่า outlook ยังค่อนข้าง strong อยู่คือธุรกิจในส่วนของเรือขนส่งเคมีภัณฑ์นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยบริษัทคาดว่าจะมีการรับเรือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งลำนะครับ ก็คิดว่าน่าจะอ่า deliver ได้ในช่วงของเดือนตุลาคมครับ อ่าโดยด้วย demand ที่ดีของ FSU เนี่ยตรงนี้เนี่ยเลยทำให้บริษัทคาดการณ์ว่าอยากจะซื้อเรือ FSU เพิ่มอีกหนึ่งลำนะครับในช่วงของเดือนปี สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น upside ต่อประมาณการของเรานะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ expansion plan ต่างๆที่บริษัทเขาเตรียมมาเนี่ยก็คือในช่วงของต้นปีเนี่ยบริษัทมีการสั่งต่อเรือขนส่งน้ำมันขนาดเล็กนะครับหกลำก็ตอนนี้เนี่ยได้ schedule ในการส่งมอบแล้วนะครับจะอยู่ในช่วงของครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบหก ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ใน process ของ steel cutting แล้วนะครับโดยต้องบอกว่าเรือขนส่งน้ำมันขนาดเล็กหกลำเนี่ยจะนำมาทดแทนเรือเก่าที่อายุเยอะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของไซส์ของเรือที่เขาสั่งมาเนี่ยไซส์อยู่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย deadweight ตันนะครับเทียบกับไซส์ปัจจุบันของ บริษัทที่วิ่งอยู่เนี่ยมันอยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อลำเนี่ยมันจะมี capacity เพิ่มขึ้นประมาณสัก เก้าร้อย deadweight ตันนะครับนอกจากนี้เนี่ยไอเรือลำใหม่เนี่ยมันสามารถเก็บ rate ได้แพงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเรือลำเก่าเนี่ยต่อลิตรเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดได้เรือใหม่มาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วย
อืม
improve earnings ให้กับบริษัทในปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่อีกธุรกิจหนึ่งนะครับอย่างธุรกิจในส่วนของ เรือ สนับสนุนนอกชายฝั่งอันนี้เนี่ยบริษัทมีการรับเรือ crew boat เข้ามาสองลำในช่วงของ first half ปีนี้นะครับก็ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยวิ่งเป็น Spot Charter อยู่ แต่ว่าบริษัทคาดว่าน่าจะได้รับในส่วนของ long term contract นะครับ แล้วก็เริ่ม operate ในส่วนของ time charter ได้เนี่ยในช่วงของไตรมาสสี่ปีนี้ ก็จะทำให้ไตรมาสสี่ปีนี้เนี่ย utilization rate ของเรือ crew boat เนี่ยขึ้นมาแตะระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าภาพรวม overall ของ Prima Marine ในทุกๆธุรกิจเนี่ยก็ดูแล้วค่อนข้างแข็งแรงในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบห้า ครับ โดยเราคาดว่า earning คิว สาม เนี่ยน่าจะ improve ขึ้นทั้งในเชิงของ quarter on quarter แล้วก็ year on year นะครับจากในส่วนของ utilization ของ FSU ที่ดีขึ้น จำนวน crew boat ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการเพิ่มเข้ามาของเรือ เอฟ เอส โอ นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสามตัวนี้เนี่ยจะทำให้ earning คิว สาม เนี่ยน่าจะเป็น peak ของ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้นะครับ โดย ราคาปิดเมื่อวันศุกร์นะครับก็ ทำให้ PRM เนี่ยราคาหุ้นเนี่ย offer dividend yield ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยประมาณสัก แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย ขณะที่ในส่วนของ share buyback program นะครับจะซื้อคืนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านหุ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยซื้อไปแล้ว หนึ่งร้อยล้าน หนึ่งร้อยห้า ล้านหุ้นนะครับก็ทำให้เหลือหุ้นซื้อคืนอีก เจ็ดสิบ ล้านหุ้นก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัว support downside ของราคาหุ้นได้ เราก็ยัง maintain ในส่วนของ outperform rating นะครับ target price อยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า บาทครับ
ครับ คุณอาร์มครับตอนนี้ผมสงสัยหนึ่งสมมุติเรามองไปในช่วงครึ่งปีหลังเรามองไปในปีหน้าเนี่ย คือเราควรจะ treat หุ้น Prima Marine เนี่ยเป็นเหมือนหุ้นหุ้น dividend yield หรือว่าหุ้น value หรือคุณอาร์มคิดว่าเฮ้ยมันก็ยังมี growth เรื่อยๆนะ เพราะว่าโอ้โหเฮ้ยมันมีเรือใหม่เข้ามาแล้วแต่ละเรืออย่างที่เมื่อกี้คุณอาร์มบอกว่า key takeaway ของ paper ฉบับนี้คือค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าตัว occupancy rate หรือว่า U rate ของ FSU เนี่ยมันขึ้นไปแตะระดับ หนึ่งร้อย เนี่ยซึ่งซึ่งมันแบบโอ้โห ปกติมันจะไล่เลี่ยอยู่ประมาณแบบ แปด กว่า เก้า กว่า แปด กว่า เก้า กว่านะคุณอามองประเด็นนี้ยังไงเอาประเด็นแรกก่อน
ได้ครับก็ จริงๆผมว่า Prima Marine เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเรืออื่นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดบริษัทเรืออื่นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอิงกับพวกกับ freight rate นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะวิ่งในส่วนของพวก spot charter เป็นหลัก แต่ว่า Prima Marine เนี่ย เกือบทั้งหมดเลยเนี่ยมันถูกอยู่ under contract ที่เป็น time charter contract นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การ generate รายได้ในแต่ละไตรมาสในแต่ละเดือนเนี่ยถือว่าค่อนข้างนิ่งนะครับถ้าเกิดว่าไม่มี schedule ในการทำ dry dock อะไรเนี่ยมันก็ generate รายได้ออกมาค่อนข้างนิ่งเลยต่อไตรมาสเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีมันออกจะคล้ายๆโรงไฟฟ้านะครับว่าโอเคมัน มันมันถ้าเกิดมัน ซี โอ ดี ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ run rate มันก็จะนิ่งไปเลย แล้วก็มันก็จะมีหยุดบ้างตามอ่า maintenance shutdown ที่เขาต้องทำบ้างตาม ตามตามรอบนะที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นผมคิดว่าดูแล้วนิ่งนะครับ แต่ว่าความข้อดีของ PRM เนี่ยก็คือว่าการที่จะเพิ่ม capacity เนี่ยในการหาเรือซื้อเรือมือสองเข้ามาแล้วก็ operate เนี่ยมันทำได้เร็วกว่าโรงไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า revenue stream อย่างแรกคือนิ่งนะครับ อย่างที่สองคืออ่ายังมี growth ด้วยนะครับในแต่ละปี ผมว่าปีหนึ่งเนี่ย earnings growth ก็น่าจะเห็นหลักๆ ประมาณสักแถวๆ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ treat ในทั้งสอง
อืม
ขณะที่ dividend yield เนี่ยเขาก็มีการจ่าย dividend yield ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับอย่าง
สูงมาก
ปีปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีอ่า ดี พี เอส เนี่ยประมาณสัก สี่สิบแปด สตางค์นะครับ ก็ปีนี้เนี่ยเราก็คาดว่า ดี พี เอส เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสัก ห้าสิบสอง สตางค์นะครับ เพราะว่าอ่า earnings เนี่ยก็มีการเติบโตอยู่พอสมควรนะครับอ่าราวๆสัก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมโอเคแล้วโอ้โหผมก็จริงๆเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะธุรกิจเรือนะทุกคนแต่สามารถจ่ายปันผลได้ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะอันนี้ก็เป็นที่มาของ stable cash flow ของเขาซึ่งมันก็เป็นเหมือนเรือที่มีบรรจุแท่น ทุ่นน้ำมันอยู่นะครับคุณอาร์มแล้วผมถามนิดนึงคือมองไปข้างหน้าคือตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนถ่ายคือบางบางที่ก็บอกว่าเฮ้ย War Premium มันลดลงเพราะว่าลักษณะของสงครามต่างๆมันเริ่มคลี่คลายแล้วก็เห็นราคาน้ำมันดิบมันเริ่มมีการปรับตัวลงแต่มันก็ยังไม่ได้สามารถ
อืม
confirm ว่ามันจะเป็นแบบลงเลยหรือเป็นลักษณะแบบค่อยๆลงหรือเป็นเพียงแค่การปรับฐานแล้วก็ sideway ออกข้างเนี่ยจริงๆแล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยคือผู้บริหารเขามองกับการเปลี่ยนถ่าย backward condition อ่า backwardation กับ contango ยังไงแล้วจริงๆแล้วธุรกิจแล้วตอนนี้ F F อ่า U rate มันอยู่หนึ่งร้อยแล้วเนี่ยมันชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
โอเคครับอ่าผมว่าตัว Prima Marine ถ้าเกิดเรามองเฉพาะธุรกิจอ่า FSU แล้วกันเนาะถ้าเกิดเราดูว่าอ่าความต้องการในการกักเก็บน้ำมันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตัว FSU เนี่ยชอบน้ำมันที่เป็น sideway นะครับจะ sideway up หรือ sideway down เนี่ยไม่มีปัญหา
อืม
เพราะว่าอ่าคนที่เป็นลูกค้าของ Prima Marine เนี่ยก็คือมีทั้งในส่วนของโรงไฟฟ้านะครับที่ต้องเอาต้องการเอาเอาเอาน้ำมันดิบน้ำมันดิบเนี่ยไปไปปั่นไฟนะครับแล้วก็มีพวก oil trader เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำมันมันออก side sideway เนี่ยมันก็คนก็ run อ่า business as usual เพราะฉะนั้น demand ในการต้องการกักเก็บน้ำมันบนเรือเนี่ยมันก็ค่อนข้าง
อืม
stable นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่า
อืม
อ่า Prima Marine เนี่ยจะไม่ชอบก็คือว่าไม่ชอบเวลาน้ำมันอ่ะมันสวิงขึ้นหรือมันสวิงลงแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นอ่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ที่อ่าอย่างเกิดสงครามหรือเกิดเกิดอะไรอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดราคา
อืม
spot เนี่ยมัน วิ่งขึ้นไปสูงๆเนี่ยมันก็ทำให้อ่าความต้องการในการกักเก็บน้ำมันเนี่ยมันลดลงนะครับเนื่องจากว่าราคา spot เนี่ยมันสูงกว่าราคา future เลยทำให้คนเนี่ยอาจจะมีการลดปริมาณการกักเก็บบ้างนะครับเพื่อที่จะลดโอกาสที่ให้เกิด stock stock loss ได้ นอกจากนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดน้ำมันถูกเนี่ย Prima Marine ก็อาจจะมีความโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรือ FSU เนี่ยก็มีการใช้น้ำมันบ้างนะครับถึงแม้ว่าจอดเฉยๆก็อาจจะใช้น้ำมันในการปั่นไฟซึ่งก็ถือว่าไม่นับ ดี พี เนี่ยก็คือน้ำมันก็อาจจะเป็นต้นทุนหลักของเขาครับ
โอเคนะครับอ่ะนั่นก็คือภาพรวมของตัว PRM วันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ